สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีเข็มเกลี่ยกาแฟตัวใหม่ให้ทุกคนดูนะครับของยี่ห้อ Forzcon นะครับซึ่งมันเจ๋งมากทุกคนดูดิมันหมุนได้แบบลื่นมาก แบบใช้แล้วนิ่มมือมากเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนเป็นสเตนเลสเกรด 304 แววๆนะทุกคน คือไม่อยากจะป้ายยาใครนะแต่ทุกคนดูดิใช้แล้วมันนิ่มมือมากๆเลยอะ แบบใช้แล้วรู้สึกว่าแบบว่าเท่อะทุกคนดูดิมันนิ่มมาก อันนี้ก็จะเป็นตัวเกลี่ยหน้ากาแฟของยี่ห้อ Forzcon เหมือนกันนะทุกคนดูดิมันเป็นสเตนเลสเกรด 304 เหมือนกันทุกคนดูดิมันแววมากทุกคนแล้วมันก็จะนิ่มมือมากเลยมันเป็นสปริงด้วยทุกคนดูดิความแวว มันนิ่มมันไหลลื่นมากทุกคนใช้แล้วรู้สึกว่าแบบ เหมือนกับเราสัมผัสได้นิ่มมือจริงๆอ่ะอันนี้ก็จะเป็น Gunner Fix Tamper นะทุกคนคือพูดง่ายๆก็คือมันก็คือ tamper ที่แบบระบบสปริงที่ให้น้ำหนักคงที่อยู่ที่ 30 ปอนด์ซึ่งเป็นน้ำหนักที่ยอมรับกันทั่วโลกว่าเป็นน้ำหนักที่ดีที่สุดสำหรับ tamper ที่จะกดลงไปยังกาแฟทุกคนทุกคนดูหน้าของมันนะจะเป็นรูปคลื่นด้วย ซึ่งเวลา tamper ตัวกาแฟแล้วจะให้กาแฟของเราเนี่ยผงกาแฟดูสวยงามเป็นรูปคลื่นนะทุกคน อันนี้ก็เป็นสเตนเลสเกรด 304 เหมือนกันครับ อันนี้คือแท่นวางด้ามชงกาแฟหรือแท่นวางบาสเกตสำหรับกด tamper นะทุกคน ซึ่งเป็นของแบรนด์ทัช แล้วก็มันทำจากสเตนเลสเกรด 304 ถ้าผมเอาบาสเกตมาวางก็จะประมาณนี้ทุกคนก็จะเข้ากันมาก มันก็ดูมีน้ำหนักแข็งแรง มันไม่ทำให้ด้ามชงของเราแบบตกแน่นอนนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมมาลองทดสอบใช้งานอุปกรณ์เซตใหม่เซตนี้กันดีกว่าทุกคน ตอนแรกผมก็ใส่กาแฟไป แล้วก็ใช้เข็มเกลี่ยหมุนเลยครับทุกคนดูสิ มันลื่นมาก จากนั้นโอ้โหผงกาแฟสวยมากทุกคน จากนั้นใช้ตัวเกลี่ยหน้ากาแฟของยี่ห้อ Forzcon อีกทีหนึ่งดูสิครับ สวยมาก แล้วลองด้วย tamper น้ำหนัก 30 ปอนด์ทุกคน ทุกคนดูหน้าผงกาแฟผมสิเป็นรูปคลื่นสวยมาก แล้วก็ลองด้วยแผ่นกรองอีกทีนึงนะทุกคน จากนั้นผมก็เอาไปชงเลยครับ ทุกคนดูสิ ทุกคนดูดีดูการไหลของกาแฟอ่ะ ถ้าเรามีอุปกรณ์ที่มีคุณภาพเราก็จะหา perfect shot ได้ง่ายมากทุกคน ดูการไหลของกาแฟสวยมาก โอเค เสร็จแล้วผมจะเอาก้อนกาแฟออกจากบาสเกตทุกคนดูดีบาสเกตผมดูสะอาดมาก สามารถชงได้ต่อเลย ทุกคนดูก้อนกาแฟที่ออกจากด้ามชงผมสิ ถ้าเราชงได้ perfect shot อ่ะ มันจะก้อนกาแฟมันจะจับตัวกันเป็นก้อน ไม่ลุ่ย ไม่เปียก ไม่แฉะแบบนี้ทุกคน ทุกสวยๆแบบนี้เลยทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากเอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับ